นักเรียนดูหน้าที่สองดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทย ดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทย ดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยหนึ่ง little เล็กน้อย
L I T L E
หนึ่ง little เล็กน้อย
L I T L E little เล็กน้อย
ในประเภทอ่านแล้วไม่มองตามนะน่าดูหนึ่ง little เล็กน้อย
I L I T L I T L E little เล็กน้อย
สอง fish ปลา
F I S H fish ปลา
สอง fish ปลา
F I S H fish ปลา F I S H fish ปลา
fish ปลา ต่อไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
L
นิดเฉย ไลฟ์ไม่ใช่เหรอวะ
กินไม่ดีไม่ไหวแล้ว
โอเคสอง fish ปลาดูดังเกตสอง fish ปลา
F I S H fish ปลา
สอง fish ปลา
F I S H fish ปลา
สอง fish ปลา
F I S H fish ปลา
สาม live อาศัย
L I V E live อาศัย
สาม live อาศัย
L I V E live อาศัย
สาม live อาศัย
L I V E live อาศัย I N E ใน I N E ใน I N E ใน
C N ใน C N ใน C N ใน ห้า water น้ำ
W A T E R water น้ำ
ห้า water น้ำ
W A T E R water น้ำ
ห้า water น้ำ
W A T E R water น้ำ
หก has มี
H A S has มี
หก has มี
H A S has มี
ดูตามไปด้วยสิหก has มี
H A S has มี
อย่าตะโกนแปด breathe หายใจ
ครูคะเขามากิวก่อนกิวก่อน
อ๋อ ขอบคุณที่เตือนเจ็ด gill เหงือก
G I double L gill เหงือก G I double L gill เหงือก G I double L gill เหงือก
Gill เหงือก Gill เหงือก 8 breathe หายใจ
B R E A
B R E A T H E breathe หายใจ
Breathe หายใจ
B R E T H E breathe หายใจ
E H E breathe หายใจ
8 breathe หายใจ
B R E A T H E breathe หายใจ
9 fin ครีบปลา
F I N fin
ไอ้พวกไม่อ่านเนี่ยหมายความว่ายังไง9 fin ครีบปลา
F I N fin ครีบปลา
9 fin ครีบปลา
F I N fin ครีบปลา
เดี๋ยวโง่หรอกอ่านอังกฤษไม่ออกอ่ะ10 swim ว่ายน้ำ
S W I M swim ว่ายน้ำ
10 swim ว่ายน้ำ
S W I M swim ว่ายน้ำ S W I M swim ว่ายน้
10 swim ว่ายน้ำช้ากว่านี้11 tail หาง
T A I L
11 tail หาง
T A I L
tail หาง T A I L tail หาง
11 tail หาง 12 so ดังนั้น 12 so ดังนั้น 12 so ดังนั้น 13 can สามารถ 13 can สามารถ
S O so ดังนั้น S O so ดังนั้น S O so ดังนั้น C A N can สามารถ C A N can สามารถ
13 can สามารถ
C A N can สามารถ
14 turn หมุน
T U R N turn หมุน T U R N turn หมุน
14 turn หมุน 14 turn หมุน
T U R N หมุน
15 story เนื้อเรื่อง
S T O R Y story เนื้อเรื่อง
15 story เนื้อเรื่อง
S T O R Y story เนื้อเรื่อง
15 story เนื้อเรื่อง
S T O R Y story เนื้อเรื่อง
16 about เกี่ยวกับ
A B O U T about เกี่ยว
16 about เกี่ยวกับ
A B O U T about เกี่ยวกับ
16 about เกี่ยวกับ
A B O U T
about เกี่ยวกับ
17 use ใช้
U S E use ใช้
17 use ใช้
U S E use ใช้ U S E use ใช้
17 use ใช้ 1 little เล็กน้อย
L I T L E little เล็กน้อย L I T L E little เล็กน้อย
1 little เล็กน้อย 1 little เล็กน้อย
L I T L E little เล็กน้อย
2 fish ปลา
F I S H fish ปลา
2 fish ปลา
F I S H fish ปลา
2 fish ปลา
F I S H fish ปลา
3 live อาศัย
L I V E live อาศัย
3 live อาศัย
L I V E live อาศัย
3 live อาศัย
L I V E live อาศัย I N E ใน
4 in ใน 4 in ใน 4 in ใน 5 water น้ำ
I N E ใน I N E ใน W A T E R water น้ำ W A T E R water น้ำ
5 water น้ำ 5 water น้ำ
W A T E R water น้ำ
6 has มี
H A S has มี H A S has มี
6 has มี 6 has มี
H A S has มี
เจ็ด gill เหงือก
G I W L gill เหงือก G I W L gill เหงือก G I W L gill เหงือก
เจ็ด gill เหงือก เจ็ด gill เหงือก ดูแต่ภาษาอังกฤษนะแปด breathe หายใจ
B R E A T H E R breathe
แปด breathe หายใจ
B R E A
H E breathe หายใจ
แปด breathe หายใจ
B R E A T H E breathe หายใจ
เก้าฟินขี้ปลา
F I N ขี้ปลา
เก้าฟินขี้ปลา
F I N fin ขี้ปลา
เก้าฟินขี้ปลา
F I N fin ขี้ปลา
10 swim ว่ายน้ำ
S W I M swim ว่ายน้ำ
10 swim ว่ายน้ำ
S W I M swim ว่ายน้ำ
10 swim ว่ายน้ำ
W I M swim ว่ายน้ำ
11 tail หาง
T A I L tail หาง T A I L tail หาง
tail หาง tail หาง 12 so ดังนั้น 12 so ดังนั้น
T A I L tail หาง S O so ดังนั้น
S O so ดังนั้น
12 so ดังนั้น 13 can สามารถ 13 can สามารถ
S O so ดังนั้น C A N สามารถ
C A N สามารถ
13 can สามารถ 14 turn หมุน
C A N สามารถ T U R N turn หมุน T U R N turn หมุน T U R N turn หมุน
14 turn หมุน 14 turn หมุน อย่าเมานะดูภาษาอังกฤษ15 story เนื้อเรื่อง
S T O R Y story เนื้อเรื่อง
15 story เนื้อเรื่อง
S T O R Y story เนื้อเรื่อง
15 story เนื้อเรื่อง
S T O R Y story เนื้อเรื่อง
16 about เกี่ยวกับ
A B O U T about เกี่ยวกับ
16 about เกี่ยวกับ
A B O U T about เกี่ยวกับ
16 about เกี่ยวกับ
A B O U T about เกี่ยวกับ
17 use ใช้
U S E use ใช้ U S E use ใช้ U S E use ใช้
use ใช้ use ใช้ หนึ่ง little เล็กน้อย
L I T L E little เล็กน้อย
หนึ่ง little เล็กน้อย
L I T L E little เล็กน้อย
จิ้มภาษาอังกฤษหนึ่ง little เล็กน้อย
L I T L E little เล็กน้อย F I S H ปลา F I S H ปลา
สอง fish ปลา สอง fish ปลา สอง fish ปลา
F I S H ปลา
สาม live อาศัย
L I V E live อยู่อาศัย
สาม live อาศัย
L I V E live อาศัย
สาม live อาศัย
L I V E live อาศัย I N I I N I
สี่ in ใน สี่ in ใน สี่ in ในห้า water น้ำ
W A T E R water น้ำ
ห้า water น้ำ
W A T E R water น้ำ
ห้า water น้ำ
W A T E R water น้ำ H A S S มี H A S S มี H A S S มี
หก has มี หก has มี หก has มี เจ็ด gill เหงือก
G I L L เหงือก
เจ็ด gill เหงือก เจ็ด gill เหงือก แปด breathe หายใจ
G I L L เหงือก G I L L เหงือก
B R E A T H E breathe หายใจ
8 breathe หายใจ
BREATHE breathe หายใจ
8 breathe หายใจ
BREATHE breathe หายใจ
9 fin ครีบปลา
FIN fin ครีบปลา
9 fin ครีบปลา
FIN fin ครีบปลา
9 fin ครีบปลา
FIN fin ครีบปลา
10 swim ว่ายน้ำ
SWIM swim ว่ายน้ำ
10 swim ว่ายน้ำ
SWIM swim ว่ายน้ำ
10 swim ว่ายน้ำ
SWIM swim ว่ายน้ำ TAIL หาง TAIL หาง TAIL หาง
11 tail หาง 11 tail หาง 11 tail หาง 12 so ดังนั้น 12 so ดังนั้น 12 so ดังนั้น 13 can สามารถ 13 can สามารถ 13 can สามารถ 10 อย่าเร็วเวอร์14 turn หมุน
SO so ดังนั้น SO so ดังนั้น SO so ดังนั้น CAN can สามารถ CAN can สามารถ CAN can สามารถ
TURN
17 14 turn หมุน
TURN
14 turn หมุน
TURN
15 story เนื้อเรื่อง
STORY story เนื้อเรื่อง
15 story เนื้อเรื่อง
STORY story เนื้อเรื่อง
15 story เนื้อเรื่อง
STORY story เนื้อเรื่อง
16 about เกี่ยวกับ
ABOUT
about เกี่ยวกับ
16 about เกี่ยวกับ
ABOUT about เกี่ยวกับ
16 about เกี่ยวกับ
ABOUT about เกี่ยวกับ
17 use ใช้
USE use ใช้
17 use ใช้
USE use ใช้
17 use ใช้
USE use ใช้
นิ่งเงียบก็มีเสียงตอบกับรับ ชุบตรงที่หน้าแรก
อุ้ยตก
อุ้ยไอ้แม่ไอ้ฟักมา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 
ช้าดูว่ามีแบบมาต้องใช้
เดียวไอ้เดียวเยอะ
นี่เอาว่าปากกาเลยที่ไม่ต้องใช้มือ
Euro please read the story Little Fish. Let's go.
Little fish. Fish live in the water. It has gills to breathe in the water. It has fins to swim in the water. It has a tail so it can turn in the water.
Euro, what is the story about?
Little fish.
Very good.
ชิดข้างลุง
Little fish.
Little fish live in the water.
Fish lives in the water. It has gills to breathe in the water.
It has gills to breathe in the water.
It has fins to swim in the water.
It has fins to swim in the water.
It has a tail so it can turn in the water.
It has a tail so it can turn in the water.
Nun. What does a fish live in the water?
In the water.
Where does a fish live?
In the water.
Where does a fish live?
In the water.
Where does a fish live?
In the water.
Next, mean.
Little fish, fish live.
Speak louder as you can.
Little fish, fish live in the water. It has breath to.
It has gills.
It has gills to
Breathe.
breathe in the water. It has fish
It has fins.
It has fins to swim in the water. It has a tail so it can turn in the water.
Okay. Man, what does a fish use to swim? Fins. What does a fish use to swim?
Fin.
Fins. What does a fish use to swim?
Fin.
Fins. What does a fish use to swim?
Fin.
Fins. Next. Yong Ha.
Little fish live in the water. It has gills to breathe in the water. It has fins to swim in the water. It has a tail so it can turn in the water.
Yong Ha, what does a fish have to turn in the water?
Tail.
Very good. Sit down, please. Next, Pochi.
Little fish lives in the water.
Speak louder.
Little fish lives in the water. It has gills Gills to
Gills. Breathe.
Breathe in the water. It has fins to swim in the water. It has a tail So it can turn in the water.
Poche, what does a fish use to breathe?
1
Gills.
Gill.
What does a fish use to breathe?
Gill.
What does a fish use to breathe?
Gill.
Okay. Next on.
Little fish. It lives in the water. It has gills to breathe in the water.
Breathe.
It has
Fins.
fins to swim in the water. It has a tail so it can turn in the water.
Ton. Does the fish live on land or in water?
Yes.
In water. Does the fish live on land or in water?
In water.
Does the fish live on land or in water?
In water.
Does the fish live on land or in water?
In water.
Okay, next Shogun.
Little fish. Fish live in the water. It has gill to breathe in the water. It has fin to swim in the water. It has a tail so it can
It can turn.
Turn in the water.
Okay. Shogun, how many fins does a fish have?
One.
Two or more?
Two or more.
How many fins does a fish have?
Two or more.
How many fins does a fish have?
Two or more.
Very good. Next, Yaya.
เล่นโกงกัน
Little fish. Fish lives in the water. It has gills to breathe in the water. It has fins to swim in the water. It has a tail so it can turn in the water.
ใครต่อนี่เป็นร้านสี
Yaya.
มีแต่
What helps a fish move in water?
มีแต่
Fins and tail. What helps a fish move in water? Fins and tail. What helps a fish move in water? What helps a fish move in water? What helps a fish move in water? Okay, next cartoon.
Little fish lives in the water. It has gills to breathe.
Breathe.
Breathe in the water. It has fins to swim in the water. It has a tail so it can turn in the water.
Okay, cartoon. What helps a fish get oxygen? Gills.
Gill.
What helps a fish get oxygen?
Gill.
What helps a fish get oxygen?
Gill.
Don't please move. Thank you. Little fish, fish lives in the water. It has gills to breathe in the water. It has fins to swim in the water. It has a tail so it can turn in the water.
เวลาไม่ได้กลับบ้านนะ
Home. Is the fish big or little? Big or little? Little. Is the fish big or little? Is the fish big or little?
มันเป็นล้านสี
เรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องปลาน้อย ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ มันมีกระเพื่อมเหงือกสำหรับหายใจในน้ำ มันมีครีบสำหรับว่ายน้ำ มันมีหางเพื่อให้สามารถเลี้ยวในน้ำได้นะครับนะ เบรก